ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอ้กำแพงสี่ด้านเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกอบอุ่นใจได้ขนาดนี้ ผนังฝั่งทิศตะวันออกของห้องขังผมมีอิฐอยู่ 637 ก้อน ส่วนฝั่งทิศใต้มี 1,236 ก้อน เพราะพื้นที่มันลาดเอียง ริกกี้เพื่อนร่วมห้องขังผมชอบพูดเสมอว่าที่เขาทำพื้นเอียงแบบนั้นเวลาเรายืนฉี่น้ำจะได้ไม่ไหลมานองใส่ตีนตัวเอง ริกกี้คือสาเหตุที่ทำให้ผมต้องมาลงเอยที่ Kingport Correctional แห่งนี้ พระเจ้าคุ้มครองไอ้แก่บ้าบอนั้นด้วยเถอะ สมัยก่อนพวกเราเสพยากันหนัก แล้วก็ค้าปืนด้วย ตอนนั้นเรายังวัยรุ่นและโง่เง่า แถมก็อยากยาจนตัวสั่น การโดนตำรวจจับ ริกกี้บอกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความตื่นเต้นมันเคยบอกผมว่าเคยนอนที่ Kingsport 2-3 รอบแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรหรอก พวกเรามันก็แค่นักโทษปลายแถว ได้ใช้ชีวิตดีๆ อยู่ในนี้อีก 2-3 ปี ทำฟันฟรี อาหารฟรี นี่มันชีวิตติดแกลมชัดๆ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในปี 2018 เช้าวันหนึ่งพวกเราตื่นมาแล้วพบว่า ผู้คุมทุกคนหายตัวไป ผมพูดมันเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่จริงๆ กว่าจะมั่นใจก็ปาเข้าไปเกือบหมดวัน ความคิดแรกของพวกเราคือโดนวางยาแล้วถูกจับแยกขังเดี่ยวหรือเปล่า แต่พอเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมง แม้แต่เสียงรถเข็นอาหารก็ไม่มีให้ได้ยิน ผมกับริกกี้เริ่มสงสัยแล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่ เฮ้ยบัสกี่โมงแล้ววะ ริกถามขึ้นมาหลังจากเรานอนรอจนเลยเวลาทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงน่าจะบ่าย 3:30แล้วมั้ง สงสัยพวกแม่งหยุดงานกันหมด ผมตอบไปงั้นแหละ แต่ในใจผมไม่มั่นใจเลย กิจวัตรประจำวันในคุกเป็นสิ่งที่ผมคุ้นเคยที่สุด การที่จู่ๆทุกอย่างมันถูกชะงักไปแบบนี้ มันไม่ปกติ แต่ในเมื่อห้องขังข้างๆส่วนใหญ่เขาก็รอกันเงียบ ผมก็เลยรอตาม จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ก็ยังไร้วี่แววของผู้คุม ริกกี้เลยตัดสินใจงัด skill เก่าสะเดาะกลอนประตูห้องขังเพื่อออกไปดูลาดเลา ผมอดแซวมันไม่ได้ นี่มึงรู้วิธีแหกคุกมาตลอดเลยเหรอวะ มันตอบกลับมาขณะที่กำลังงัดแงะ ก็ไม่เห็นประโยชน์ที่จะให้ทำนี่หว่า หนีไปก็โดนโทษเพิ่มเปล่าๆ กูชอบชีวิตสบายๆแบบนี้มากกว่าน่ะ เสียงประตูเหล็กดังเอียดบาดหูเมื่อมันเปิดออก ผมกับริกกี้ก้าวออกมาทางเดินเพื่อดูให้ชัดๆ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ยังทำงานอยู่ กล้องวงจรปิดไฟทางเดิน แต่สิ่งที่ไม่มีคือสิ่งมีชีวิต ไม่มีเจ้าหน้าที่สักคน ตามมา กูรู้ทางไปห้องระบบรักษาความปลอดภัย ริกกี้บอกก่อนจะวิ่งนำขึ้นบันไดไป ตลอดทางผมคอยระแวงว่าจะมีผู้คุมตัวใหญ่ๆ กระโดดออกมาตะครุบพวกเรา แต่ก็ไม่มี เราไปถึงห้องนั้นอย่างง่ายดาย และพบว่าห้องนั้นก็ร้างเหมือนกัน ที่น่าขนลุกคือ จอมอนิเตอร์ยังเปิดแสดงภาพจากกล้องวงจรปิด กาแฟร้อนๆยังวางอยู่บนโต๊ะข้างๆ จอโทรศัพท์มือถือวางทิ้งไว้โดยไม่มีใครแตะต้อง ราวกับว่าคนทั้งเรือนจำตัดสินใจลุกออกไปพักเบรกพร้อมกันซะอย่างนั้น ริกกี้เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วขมวดคิ้ว มีอะไรวะ ผมถาม มึงดูเอาเองสิวะเพื่อน กูไม่เห็นใครเลยนอกจากพวกนักโทษ ไม่มีคนนอกเลยสักคน ผมลองเช็คดูแล้วก็เป็นจริงตามนั้น แต่มันหมายความว่ายังไงล่ะ หรือว่ามีการตรวจสอบความปลอดภัยอะไรที่เขาไม่ได้บอกเราหรือเปล่า ผมเดา ถ้าให้ถามกูนะ เหมือนวันสิ้นโลกมากกว่าวะแต่ก็ช่างมันเถอะ ไปดูที่โรงครัวดีกว่า หาเสบียง แล้วก็ลองดูว่าจะออกไปได้ไกลแค่ไหน เราหาอาหารกระป๋องมาได้บ้างในห้องเก็บของ แต่พอไปถึงสุดเขตครัว เราก็ไปต่อไม่ได้ พื้นที่ส่วนที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์พนักงานเปิด ประตูมันล็อกตายหมด ทำไมกูรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังเป็นหนูที่ติดอยู่ในเขาวงกตวะ ผมพยายามทำใจดีสู้เสือในช่วง 2-3 วันต่อมา เพราะพวกเราปล่อยนักโทษคนอื่นๆในบล็อกออกมา แต่มันก็เหมือนการปล่อยหมาป่าฝูงใหญ่ลงในกรงที่กว้างขึ้น นักโทษหลายคนสับสนและหงุดหงิดที่ไม่มีผู้คุม พวกเขาไม่รู้จะทำยังไง มันแสดงให้เห็นเลยว่าพวกเราเสพติดการถูกควบคุมขนาดไหน พอจบวันที่2เราก็พอรู้แล้วว่าเราไปไหนได้บ้าง พื้นที่ส่วนใหญ่ในบล็อกยังใช้ได้ ห้องน้ำ ห้องครัว ถ้าเราแบ่งปันอาหารดีๆ ก็พออยู่ได้ ริกกี้กับผมพยายามแบ่งหน้าที่ให้นักโทษคนอื่นๆ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะให้ความร่วมมือ นี่มันต้องเป็นการทดลองทางสังคมเหมือนสมัยเมื่อก่อนแน่ๆ พวกแม่งแค่กำลังปั่นหัวเรา อยากดูว่าเราจะรอดไหมถ้าไม่มีผู้คุม นักโทษคนหนึ่งชื่อแม็กซ์เสนอความเห็น ความหวาดระแวงมันเกิดขึ้นง่ายๆในที่แคบๆแบบนี้ พวกมันอาจจะยืนหัวเราะเยาะเราอยู่ด้านหลังประตูบานนั้นก็ได้ ใครจะรู้ แม็กพูดต่อ ใจเย็นๆนะ ริกกี้ปราม อย่ามาสั่งให้กูใจเย็น แม็กขู่เสียงต่ำชี้นิ้วอวบๆใส่หน้าเพื่อนผม บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเราตกลงกันว่า ถ้าใครอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็กลับเข้ากรงของตัวเองไปซะ เราต้องมีกฎระเบียบว่ะ เดาไปก็ไร้ประโยชน์ ถ้าจะมาตีกันเองยิ่งชิบหาย ริกกี้บอกผม แต่ผมดูออกว่าแม้แต่ตัวมันเองก็เริ่มสติแตกแล้ว อาทิตย์แรกมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นบ่อยมาก พวกแก๊งคู่อริเก่าเริ่มใช้ของเท่าที่หามาได้มาทำอาวุธ สร้างอาณาเขต มีนักโทษแก่ๆคนหนึ่งชื่อเอฟตายในเหตุชุลมุน เราต้องลากศพแกไปไว้ในห้องแช่แข็ง ไม่งั้นกลิ่นคงหึ่งไปทั่วตึกแน่ และตลอดเวลาที่เกิดเรื่องบ้าๆพวกนี้ กล้องวงจรปิดยังคงบันทึกภาพอยู่ตลอด ริกกี้พยายามปลดล็อกโทรศัพท์มือถือที่เจอในห้องผู้คุม แต่ก็ทำไม่ได้ เราถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง หลังจากอาทิตย์แรกผ่านไป ความตื่นตระหนกเริ่มจางลง กลายเป็นความชินชา เราเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบ เมื่อไหร่ที่ผู้คุมจะกลับมา แต่ผ่านไป1 เดือน 2 เดือน ความโกรธและความกดดันมันเริ่มปะทุขึ้นมาแทน พวกแม่งมันไม่กลับมาแล้ว เผลอๆคนทั้งโลกก็อาจจะหายไปหมดแล้วก็ได้ แม็กพูดขึ้นมา วันหนึ่งหลังจากที่เราแจกจ่ายอาหาร ตอนนี้ผ่านไป53วันแล้ว อาหารกระป๋องแทบไม่เหลือ ตอนนี้กลายเป็นความขมขื่นเมื่อรู้ว่าเรากำลังอดตาย ไม่นานหลังจากนั้นน้ำก็หยุดไหล ทั้งคุกเหม็นเน่ายิ่งกว่าบ่อหนอน หลายๆคนเริ่มคิดที่จะหนี ริกกี้ก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะเถียง ตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวก็มีคนมาช่วย แต่ตอนนี้เราเลยจุดนั้นมาแล้ว เราต้องหาทางออกเอง เดือนต่อมาเราพยายามหาทางเชื่อมไปยังบล็อกอื่น จนสรุปกันได้ว่า ช่องระบายอากาศคือทางรอดเดียว นักโทษชาวเม็กซิกันตัวเล็กๆชื่อคาร์ลอส อาสาจะมุดท่อไปที่แดนหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือ เราเจอผังโครงสร้างเก่าๆในห้องผู้คุม หวังว่ามันจะช่วยเขาได้ เจ้าหนุ่มคาร์ลอสคว้าวิทยุสื่อสาร แล้วเราก็ช่วยดันตัวเขาเข้าไปในช่องแคบๆนั้น และภาวนาขอให้มันรอดไปได้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งให้หลัง คาร์ลอสก็ติดต่อกลับมา เขาไปถึงแดนหนึ่งแล้ว แต่มันไม่ใช่ข่าวดี เสียงวิทยุซ่าๆพร้อมกับเสียงพูดของเขา ที่นี่ไม่มีคนเลย แม่งโคตรเหมือนเมืองร้าง เสียงหายใจของเขาเริ่มถี่ขึ้น เดี๋ยว ผมเห็นอะไรบางอย่าง พวกเราทุกคนกลั้นหายใจรอฟัง และทันใดนั้น คาร์ลอสก็เริ่มกรีดร้อง คุณต้องเข้าใจนะ นี่คือคนคุกที่เคยอยู่กับแก๊งค้ายามานาน เห็นคนตายต่อหน้าต่อตามานับไม่ถ้วน แต่เสียงที่ลอดผ่านวิทยุมา คือเสียงกรีดร้องด้วยความกลัวสุดขีด พร้อมกับเสียงวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต จู่ๆสัญญาณก็ตัดไป พวกเรายืนตัวสั่น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคาร์ลอส เรารออีกเป็นชั่วโมงเผื่อเขาจะติดต่อกลับมา แต่สิ่งเดียวที่ได้ยินคือเสียงคลื่นแทรก มันมีบางอย่างอยู่ข้างนอกนั่น และมันฆ่าเขาไปแล้ว ถ้าถามกู กูว่าอยู่ที่นี่แหละดีแล้ว แม็กพูดเสียงแห้งๆ และทุกคนก็เห็นด้วย ความกลัวจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับคาร์ลอสทำให้พวกเรายอมจำนน แต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบของฝันร้าย สิ่งที่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อมา มันจะเลวร้ายยิ่งกว่า ความพยายามของริกกี้ที่จะปลดล็อกโทรศัพท์นั้น ในที่สุดก็สำเร็จ เพราะเราคอยชาร์จแบตมันไว้ตลอด และแล้วก็มีคนโทรเข้ามา ผมจำได้แม่น ตอนผมคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา หัวใจแทบหยุดเต้น นี่คือโอกาสสู่อิสรภาพ นี่คือความช่วยเหลือ ฮัลโหล นี่คือแซมคาวาเลีย นักโทษหมายเลข 75664 จากเรือนจำคิงส์พอร์ต ผมตะโกนบอกใครก็ตามที่อยู่ปลายสาย แต่แทนที่จะมีเสียงคนตอบกลับมา สิ่งที่ผมได้ยินคือเสียงพึมพำภาษาประหลาด ฟังดูไม่เหมือนภาษามนุษย์ เหมือนเสียงจากต่างดาว และตามมาด้วยเสียงนับถอยหลัง พวกคนที่ผมใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบ2 ปีเนี่ย ไม่ใช่ฮีโร่หรอกเอาจริงๆนะ ถ้าดูจากวีรกรรมที่พวกเราเคยทำ หรือจำนวนครั้งที่เราพยายามฆ่ากันเอง เรียกพวกเราว่าไอ้พวกชั่วน่าจะถูกกว่า แต่ถึงพวกเราจะเป็นคนเลว ก็ไม่มีใครสมควรต้องมาเจอการทรมานแบบนี้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคาร์ลอส ความตื่นตระหนกก็ลามไปทั่วบล็อกขังอย่างรวดเร็ว แก๊งต่างๆเริ่มกลับมาตีกันเพื่อแย่งชิงอาณาเขต อาหารที่เหลือน้อยอยู่แล้วก็หมดเกลี้ยงภายในไม่กี่วัน ทั้งจากการกินทิ้งขว้างและความกลัว และที่แย่ไปกว่านั้น คือไอ้สายโทรศัพท์ปริศนาที่โทรมา พร้อมกับเสียงนับถอยหลัง 32 วัน เราไม่รู้ว่ามันมาจากไหน หรือมันมีความหมายว่าอะไร หรือมันคือเวลาที่เหลืออยู่ก่อนความช่วยเหลือจะมาถึง หรือเป็นคำเตือนให้รีบหนีก่อนที่ทุกอย่างจะชิบหายไปมากกว่านี้ แม็ก ริกกี้ ผม และผู้ชายอีก 2-3 คน เราแอบนัดเจอกันในช่วงค่ำที่ห้องครัวเพื่อวางแผนหนีรอบใหม่ ช่วงค่ำเป็นเวลาเดียวที่เราพอจะปลอดภัยจากความรุนแรงข้างนอกนั้น ในคืนแรกๆ เรากางแผนที่ผังเรือนจำดูกันอีกรอบ ในเมื่อการมุดท่อแอร์ไปตึกอื่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์แม็กเลยเสนอว่าเราน่าจะมุดลงไปใต้ดินแทน ถ้าเราหาทางเข้าไปในห้องซ่อมบำรุงได้ มันจะมีสว่านขนาดใหญ่อยู่ข้างใน ถึงจะใช้เวลาหน่อย แต่การขุดอุโมงค์ออกไปน่าจะปลอดภัยที่สุด ไอ้หนุ่มร่างยักษ์เสนอ ห้องซ่อมบำรุงมันอยู่ชั้นบนไม่ใช่เหรอ แล้วเราจะเข้าไปในโถงบันไดได้ยังไง ซอลหนึ่งในกลุ่มถามขึ้น มันมีเครื่องมือช่างเหลืออยู่ในห้องเก็บของนิดหน่อย เราน่าจะพองัดประตูไหว แฟรงค์เสนอ แล้วจะรออะไรกันอยู่วะหรือรอสัญญาณจากพระเจ้าหรือไงแม็กหัวเราะในลำคอผมมองหน้าทุกคนแล้วพูดขึ้น ที่พวกเรายังลังเลก็เพราะพวกเราไม่รู้ไงว่าข้างนอกนั้นมันมีอะไรรออยู่ตอนนี้สิ่งเดียวที่ปกป้องเราจากไอ้ตัวอะไรก็ตามที่อยู่ข้างนอกนั่นก็คือกุญแจล็อกประตูแค่นั้นเอง แต่โชคร้ายความลับมันไม่มีในโลกหนึ่งในหัวหน้าแก๊งขาโหดเดินเข้ามาขัดจังหวะการประชุมของเรา แสงไฟสลัวสลัว ทำให้ผมเห็นหน้ามันชัดเจน มันคือเคนจากแก๊งซานาดเป็นแก๊งอันตรายจากฝั่งตะวันตก พวกมึงกำลังทำอะไรกันอยู่วะบอกกันบ้างสิ ฮะคาวาเลียเคนถามพลางก้มมองแผนผังของเรา อุโมงค์เหรอคิดจริงๆเหรอวะว่ามุดลงดินแล้วจะรอดมันแสยยิ้ม มึงกลับไปตบตีแย่งกระดาษเช็ดตูดกับพวกข้างนอกไปซอลสวนกลับยื่นหน้าเข้าไปท้าทาย นั่นมันอาจจะพอสำหรับไอ้พวกสวะข้างนอกนั่นแต่กูอยากออกไปจากที่นี่เพราะงั้น ถ้าพวกมึงจะทำกูขอมีเอี่ยวด้วยเคนพูดพร้อมผลักกระดาษคืนมาให้ผมเดี๋ยวสิวะมึงจะเดินมาดุ่มๆแล้วเข้ามาขอมีส่วนร่วมง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยผมเถียงมันแต่ไอเวรนั่นมันก็ทำแค่เพียงยิ้มตอบกลับเผยให้เห็นฟันที่เหลืออยู่ไม่กี่ซี่งั้นเอางี้เป็นไง เครื่องมือที่พวกมึงต้องใช้พังประตูอ่ะ กูจะให้ลูกน้องกูสักโหลไปเฝ้าหน้าห้องเก็บของนั่นตลอด2 อาทิตย์ถ้าพวกมึงไม่ให้กูไปด้วยก็ลองดูผมรู้ดีว่าเถียงคนอย่างมันไปก็เปล่าประโยชน์ การมีคนอย่างมันไปด้วยรังแต่จะให้สถานการณ์แย่ลงแต่ทุกคนก็ต้องจำใจตกลง ครึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเราไปรวมตัวกันที่หน้าประตูหนีไฟเครื่องมือเรามีแค่แผ่นเหล็กเก่าๆเชือกและตะปูสนิมเขลอะแต่มันก็พอใช้ได้เราช่วยกันเอาแผ่นเหล็กงัดร่องประตูทิ้งน้ำหนักโถมตัวลงไปสุดแรงประตูเหล็กส่งเสียงเอี๊ยดก่อนมันจะเปิดออก เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ผู้คุมหายตัวไปที่เราได้เห็นโลกภายนอกบล็อกขัง แฟรงก์กับริกกี้เดินนำหน้า แสงไฟฉายส่องฝ่าความมืดไปบนบันไดเราเตรียมใจว่าจะเจอสัตว์ประหลาดกระโดดใส่ แต่ก็มีเพียงความเงียบ เมื่อขึ้นไปถึงห้องซ่อมบำรุงทุกอย่างดูเหมือนถูกทิ้งร้างกาแฟหกเลอะเทอะประตูปิดไม่สนิทข้างในนั้นเราเจอสว่านเจาะพื้นอย่างรวดเร็วแม็กรีบคว้ามันด้วยมือใหญ่นั่นแล้วประกาศก้องฮ่าฮ่าไอ้หนูนี่แหละที่จะพาพวกเรารอด แต่จังหวะที่เรากำลังก้าวออกจากห้อง สันดานดิบของเคนก็เผยออกมา โทษทีว่ะแต่ของที่จะออกจากห้องนี้ได้มีแค่ไอ้สว่านนี่กับกูเท่านั้น มันพูดพร้อมชูเศษแก้วแหลมคมขึ้นมาขู่กูว่าแล้วมันก็ช่วยไม่ได้นี่หว่าลูกน้องกูสู้แทบตายเพื่อเอาชีวิตรอดมาตั้งหลายเดือนในขณะที่พวกมึงแอบวางแผนหนีกันเองทิ้งพวกกูไว้เหมือนวัวเหมือนควายพวกมึงไม่ทำอะไรเลยนอกจากฆ่ากันเองไงล่ะวะซอลตะคอกกลับเคนเราจะใช้สว่านนี่ช่วยทุกคนนะเว้ยคิดดีๆสิวะผมพยายามเกลี้ยกล่อม มันหัวเราะลั่นแหม ช่างเป็นคนดีจริงๆนะมึงอะจากนั้นมันก็กระแทกประตูห้องซ่อมบำรุงใส่หน้าพวกเรา ล็อกเราไว้ข้างนอก ไอ้เวรเอ้ย ลิกสบถพลางเช็คประตูอีกฝั่ง ทางนี้เปิดได้ แต่มันเชื่อมไปที่บล็อกซีน่ะสิ ทางที่คาร์ลอสไปแล้วตายไงจำได้ไหม ผมกลัดฟันกรอด เราถูกบีบให้เลือกทางตัน แต่เราปล่อยให้เค้นเอาเปรียบคนอื่นไม่ได้ เราต้องไปพร้อมกัน อ้อมไปอีกฝั่งเพื่อกลับไปที่บันไดเดิม มันน่าจะใช้เวลาไม่เกิน5 นาที ผมสั่ง ทุกคนมองหน้าผมด้วยความกลัว กลัวสิ่งที่รออยู่หลังประตูบานนั้น ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เปิดประตูออกไปสู่โถงทางเดินที่ว่างเปล่า ผนังอิฐทอดยาวไร้หน้าต่าง ถ้าผมไม่คุ้นเคยกับคิงพอร์ต ผมคงหลงทางไปแล้ว เราค่อยๆย่องไปตามผนัง มุ่งหน้าไปยังทางออกฉุกเฉินอีกฝั่ง ที่ห่างไปแค่ประมาณ 33 เมตร ขณะที่เราเดิน เสียงคำรามเหมือนฟ้าผ่าดังมาจากเหนือหัว ผมเงยหน้าขึ้นและเห็นภาพที่สยองที่สุด มีบางอย่างกลิ้งอยู่บนเพดาน มันเหมือนคลื่นที่วิ่งผ่านก้อนอิฐทำให้อิฐพวกนั้นหมุนคว้าง และมันเคลื่อนไหวไปหยุดลงตรงหน้าประตูซ่อมบำรุงแล้วทิ้งตัวลงมาที่พื้น เสียงของมันเหมือนสิงโตคำรามผสมกับเสียงใบมีดที่หมุนติ้ว มันคือเสียงแห่งความตาย วิ่ง ผมตะโกนผลักเพื่อนร่วมทีมออกไป สัญชาตญาณการเอาตัวรอดทำงานทันที แต่เจ้าสัตว์ร้ายที่มองไม่เห็นตัวนั้น มันคว้าตัวแฟรงค์ไป ผมหันกลับไปมอง ภาพที่เห็นก็คือท่อนล่างของแฟรงค์ที่ถูกกระชากกระจุยโดยแรงที่มองไม่เห็น กระดูกและเส้นเอ็นของเขายืดออกราวกับเส้นด้าย ก่อนจะขาดสะบั้นเลือดสาดกระจาย พวกเรารีบวิ่งหนีตาย กระแทกประตูหนีไฟปิดใส่หน้ามัน ผมได้ยินเสียงกรงเล็บที่มองไม่เห็นขูดกับประตูเหล็ก ราวกับจะฉีกประตูเหล็กนี่เป็นชิ้นๆ เรารอดจากสัตว์ประหลาดมาได้ แต่ต้องกลับไปเจอนรกอีกขุม เคนและลูกสมุนของมัน เมื่อเรากลับมาถึง พวกมันก็กำลังใช้สว่านเจาะพื้นอย่างบ้าคลั่ง บังคับให้นักโทษที่อ่อนแอกว่าทำงานแทนมัน และรอยยิ้มของเคนก็หุบลงทันทีที่เห็นเรากลับมา รู้งี้กูน่าจะฆ่ามึงซะตั้งแต่แรกก็ดี มันพูดพร้อมคว้าอาวุธขึ้นมา หยุดบ้าสักที เราต้องช่วยกันสิวะ ทันใดนั้น สว่านก็เจาะไปโดนอะไรบางอย่างข้างล่าง เสียงมันเหมือนลูกโป่งแตก เคนเลยก้มลงไปมองพื้นคอนกรีตที่เริ่มมีรอยร้าว ของเหลวสีดำข้นคลักก็ไหลทะลักออกมาจากรอยแยกนั้น เคนเอื้อมมือจะไปแตะมัน แต่น้ำเมือกสีดำนั่นมันมีชีวิต มันพุ่งตรงขึ้นมารัดร่างเคน กระชากเขาล้มลงกับพื้น พวกเรายืนตัวแข็งทื่อด้วยความสยดสยอง มองดูสารสีดำนั่นลากเค้นลงไปในรอยแยกเล็กๆที่พื้น รอยแยกนั่นเปรียบเสมือนปากของมัน เสียงกรีดร้องของเคนประสานกับเสียงกระดูกทั่วร่างของเขาที่ถูกบดละเอียดเพื่อให้ร่างมนุษย์ทั้งร่างสามารถมุดลงไปในรูเล็กๆนั่นได้เลือดและเศษเนื้อกระเด็นกระจายและไอ้เมือกสีดำนั่นมันเริ่มขยายวงกว้างขึ้นและพวกเราไม่มีเวลาให้สมน้ำหน้ามันเลยเพราะในอีกไม่กี่วินาทีไอ้ปีศาจสีดำนั่นมันก็พุ่งตรงมาหาพวกเราแล้ว เราใช้เวลาทั้งสัปดาห์ต่อมาเฝ้าดูไอ้น้ำเมือกสีดำนั่นเอ่อท่วมพื้นบล็อกขังเหมือนน้ำท่วมโลกมันไม่เคยสูงเกินขั้นบันไดที่3แต่มันก็ขังพวกเราไว้ในกรงขังอยู่ดี การที่เราจะพยายามหนีกลับกลายเป็นการเชื้อเชิญปีศาจเข้ามาเพิ่ม และถ้าคุณสงสัยว่าทำไมเราไม่ลองหนีทางบันไดเดิมอีกครั้ง ก็เพราะลูกน้องของเคนมันลองตั้งแต่วันแรกแล้ว แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของไอ้ก้อนเมือกนั่นไปแล้วด้วยมันกัดกินกระดูกเขาเหมือนหมาเคี้ยวขนมเล่นมันเฝ้ารอเราด้วยสัญชาตญาณนักล่าไม่ เราจะไม่ลงไปเสี่ยงข้างล่างนั่นแน่ๆ เอ็งรู้ไหมข้ารู้อยู่แล้วว่าข้าต้องตายในคุกนี้แน่ๆแค่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้วะริกกี้หัวเราะขมขื่นเหลือเวลาอีกแค่10วันถ้าตามที่เสียงนับถอยหลังนั่นเสียงเตือนภัยดังก้องและถี่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนจะบอกว่าจุดจบได้ใกล้เข้ามาแล้วแต่เราจะไม่ยอมงอมืองอเท้าหรอก ในที่สุดวันที่8เราก็เจอทางออก ตรงห้องเก็บของชั้นบนมีอิฐหลวมๆอยู่ตรงที่เคยเป็นช่องทิ้งผ้าเราทุบมันจนแตกแล้วส่องไฟลงไปทุกอย่างมืดสนิท ลงไปข้างล่างก็เจอแต่ไอ้เมือกแน่ๆแต่ถ้าปีนขึ้นไปถ้าความจำข้ามันไม่ผิดนะท่อนี้มันตรงดิ่งถึงห้องควบคุมหลักชั้นบนสุดเลยนะเสียงริกกี้ก้องในท่อนั่นคือทางเลือกเดียวของเรา เราใช้เวลาที่เหลือทดสอบเชือกและอุปกรณ์ที่หาได้ เราไม่อยากพลาดตกลงไปตายก้นบ่อเมือกนั่น แม็กอาสาเป็นคนแรกเขาใช้ขายันผนังท่อแล้วค่อยๆกระดึบขึ้นไปเหมือนแมงมุมพวกเรากลั้นหายใจลุ้นจนตัวเกร็ง ผ่านไป10นาทีก็ยังเงียบกริบ แต่เสียงแม็กก็ตะโกนลงมาขึ้นมาเลยพวกมาจบเรื่องนี้กัน ซอลตามขึ้นไปใช้เวลาแค่5นาที ส่วนผมใช้เวลา4นาทีพวกเราขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของ Kingsport ที่ตั้งของห้องควบคุมและสำนักงานบริหารพวกเราตะโกนเรียกลิกกี้ให้รีบตามขึ้นมา ความเงียบในท่อนี้มันเริ่มทำให้ผมใจคอไม่ดีเลยและผมก็คิดถูก ริกกี้เริ่มปีนขึ้นมาเราได้ยินเสียงเขาหอบหายใจถี่ขึ้นแล้วก็เริ่มไอเฮ้ยเป็นอะไรไหมข้างล่างน่ะ ซอลตะโกนถาม เสียงไอของริกกี้ดังขึ้นเรื่อยๆเชือกกระตุกอย่างรุนแรงและเขาก็เริ่มจะกรีดร้องตะเกียกตะกายให้เราดึงขึ้นไปโอเคจับไว้ให้แน่นๆนะผมตะโกนกลับเราสามคนช่วยกันดึงร่างเพื่อนขึ้นมาสุดแรงในที่สุดเขาก็คลานข้ามขอบท่อขึ้นมาดวงตาของเขาแทบไม่มีแววแห่งชีวิตเขาไอออกมาเป็นเลือดปนกับเมือกสีดำเชี่ยเอ้ยไหวไหมวะซอลถามเสียงสั่น ริกกี้พูดอะไรไม่ได้แล้วเขานอนดิ้นพลาดตัวกระตุกเกร็ง ผมพยายามจับตัวเขาไว้แต่มันก็ไร้ประโยชน์ ไอ้ปรสิตนั่นมันกำลังกัดกินเพื่อนผมจากข้างใน ผมทำได้แค่มองดูเพื่อนรักค่อยๆตายไปต่อหน้าต่อตา มันใช้เวลาไม่กี่นาที แต่มันทรมานยิ่งกว่าการประหารชีวิตแบบไหนๆ พวกเรายืนนิ่ง จินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าเราสูดดมไอ้เมือกนั่นเข้าไป สภาพเราจะเป็นยังไง หลังจากไว้อาลัยให้ริกกี้สั้นๆ เราก็เริ่มค้นห้อง เฮ้ย เจออะไรบางอย่างว่ะ ซอพูดพร้อมเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ไฟมันกระพริบวาบพร้อมข้อความเสียงที่ถูกบันทึกไว้
โปรดทราบ นี่คือพันเอกเจมส์โรเมโร จากกองทัพบกสหรัฐ ณ เวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 13 มกราคม สถานที่ของท่านถูกสั่งปิดตายถาวร มีการลุกล้ำจากมิตินอกเหนือความเข้าใจของเรา ประมาณ 2 ปีก่อน กลุ่มที่ชื่อว่า The Janus Project ได้ใช้นักโทษในเรือนจำของท่านเป็นหนูทดลองเพื่อติดต่อกับโลกต่างมิติ ความพยายามนั้นถูกยับยั้งไว้ได้ชั่วคราว แต่เหตุการณ์ล่าสุดในมหาสมุทรแอตแลนติกทำให้รอยแยกเปิดออกอีกครั้ง ผลก็คือเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ถูกอพยพออกไป แต่บางส่วนไม่โชคดีขนาดนั้น และเนื่องจากพวกคุณส่วนใหญ่เป็นนักโทษที่ถูกตัดสินแล้ว เราจึงเลือกให้พวกคุณอยู่ที่นั่น แทนที่จะเสี่ยงทรัพยากรเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ เราไม่แน่ใจว่าจะชะลอปัญหานี้ได้นานแค่ไหน แต่เราจะพยายาม
เสียงบันทึกจบลง ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง เราถูกทิ้งให้ตาย เพราะเรามันเป็นแค่นักโทษ แม่งกล้าดียังไงวะทำกับเราแบบนี้ ผมตะโกนด้วยความโกรธแค้น เจนัส ข้าจำชื่อนี้ได้ ไอ้พวกกลุ่มคนแปลกๆพวกนั้น แม่งทำเราชิบหายกันหมด ซอลสบถ แม็กเดินงุ่นง่านไปมาก่อนจะหยุด เดี๋ยว มีห้อง ICU กักกันโรคอยู่ที่แดน 4 ห่างไปจากที่นี่ประมาณ 6 นาทีถ้าใช้ลิฟต์ขนของ นั่นเป็นที่ที่พวกมันใช้ทดลอง แล้วไง จะให้เรากลับไปจุดเริ่มต้นของหายนะทำไมวะ ก็เพราะมันอาจจะมีทางออกอยู่ที่นั่นไง แม็กตอบเสียงเย็นชา ไม่มีใครเถียง เราเลยแบ่งหน้าที่กัน ซอลอาสาจะอยู่ที่นี่เพื่อดูมอนิเตอร์ ข้าแก่เกินกว่าจะวิ่งหนีแล้ววะ ขอใช้ช่วงเวลาสุดท้ายอยู่ที่นี่ดีกว่า ซอลพึมพำและมองไปรอบๆห้องควบคุมที่ว่างเปล่า เราพยายามกล่อมเพื่อให้เขาตามมา แต่ว่าเขาก็หัวแข็งเกินไป เราจึงบอกลากันและมุ่งหน้าไปที่ลิฟต์ขนของ ลิฟต์เคลื่อนตัวลงไปตามโถงทางเดินยาว เสียงโลหะครูดกันดังแสบแก้วหู ถ้าหวังว่าจะไม่ให้อีกตัวข้างนอกรู้ตัว ตอนนี้ก็คงหมดหวังแล้ว เพราะเสียงคำรามต่ำๆดังมาจากด้านบน มันกำลังตามเรามา ผมภาวนาขอให้เรารอดไปถึง แต่พระเจ้าคงไม่ได้เข้าข้างเราทุกคน ไอสัตว์ประหลาดนั่นมันฉีกร่างเพื่อนร่วมทางเราไปอีก2 คน โยนพวกเขาหายไปในความมืดเหมือนของเล่น ผมพยายามเร่งเครื่องลิฟต์จนสุดขีด เสียงเครื่องยนต์กรีดร้องแข่งกับเสียงคำรามของปีศาจ และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เรามาถึงหน้าห้องพยาบาลจนได้ แม็กส่องไฟไปทั่วห้อง แล้วเราก็พบความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ร่างศพมากมายถูกพันไว้ด้วยเส้นใยบางๆเหมือนรังแมงมุมยักษ์ กลายเป็นมัมมี่ แม็กกรีดศพหนึ่งดู เมือกสีดำก็ทะลักไหลออกมา เอ้ย พวกมันใช้ร่างกายเราเป็นพาหะ แม่งเอ้ย ที่นี่ไม่เห็นมีอะไรช่วยเราได้เลย ผมโวยวายอย่างหัวเสีย เออ หาต่อไปจนกว่าจะเจอนั่นแหละ แม็กสั่ง เราหาจนทั่ว จนกระทั่งแม็กตะโกนให้ไปทางเขา เขาชี้ไปที่ผนังอิฐที่ดูเหมือนทางตัน แต่เมื่อมองดีๆ ผนังนั้นกำลังกระเพื่อม มันเคลื่อนไหวเข้าออกเหมือนคลื่นน้ำ บิดเบี้ยวกับความเป็นจริง นี่คือรอยแยกที่เทปนั่นพูดถึงใช่ไหม ผมเสียงสั่น นี่มันคือทางออกใช่ไหม พวกเราต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม แม็กยิ้มอย่างมีความหวัง หรือไม่ก็บ้าไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ขอเช็คซอก่อน ผมคว้าวิทยุสื่อสารพยายามเรียกซอถึง3 ครั้ง แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงร้องโหยหวนจากเขา จบแล้ว เราต้องไปเดี๋ยวนี้ ผมไม่รู้ว่ารอยแยกนี้จะพาเราไปโผล่ที่ไหน หรือเราจะยังมีโลกเดิมให้กลับไปไหม หรือโลกใบเดิมมันจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า แต่ไม่ว่ายังไง ผมทิ้งเรื่องนี้ไว้เพื่อเตือนพวกคุณ เพราะว่าบางสิ่งกำลังจะมา และเราไม่สามารถหยุดมันได้